สวัสดีครับ อยู่กับผมอิสวะสิงห์ทองกับรายการเชียงราย daily นะครับ วันนี้ผมพิธีกรจำเป็นจะพามาถ่ายมาดูการเบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นของนักเตะเชียงรายยูไนเต็ดนะครับว่าจะสนุกสนานและตื่นเต้นขนาดไหนครับสำหรับคอลเลกชันเสื้อผ้าแล้วก็หน้าผมของนักเตะเชียงรายยูไนเต็ดครับ
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. You blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby,
วันนี้การมาถ่ายแฟชั่นก็รู้สึกสบายๆ ก็ได้มาถ่ายกับนักเตะใหม่แล้วก็รุ่นน้องใหม่ๆ ก็อยากให้แฟนบอลจงติดตามผลงานของเชียงรายต่อไปนะครับ สู้ๆ แล้วพวกผมจะทำผลงานให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ ฝากขอบคุณแฟนบอลด้วยครับ
ก็สำหรับการถ่ายแบบในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เพราะอาจจะเป็นครั้งแรกกับสโมสรก็ดีใจที่สโมสรให้โอกาสในการถ่ายแบบครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะจากนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ นักฟุตบอลอีกหนึ่งท่านที่หน้าตาดีเกือบที่สุดในทีมแล้วนะคะ เกี่ยวกับว่ามีความรู้สึกยังไงในการถ่ายแฟชั่นชุดครั้งนี้นะคะน้องหลังบอกความรู้สึกหน่อยครับอยู่ตรงนี้
รู้สึกดีครับผม ชอบ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นแล้ววันนี้ถ่ายไปกี่เซต
เซตเดียวอยู่เลยครับ
เซตเดียวคือถ่ายเสื้อ
เสื้อคอปก
เสื้อคอปกมองกล้องสวย
ครับผม
ครับตื่นเต้นมาก
ครับผม
มีอะไรฝากถึงแฟนบอลไหมครับ
ให้ช่วยเชียร์เชียงรายเยอะอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม
หวาน